สิกตะจวดครับผม
ให้จับยุงในถุงรวดนั่นดอก มัดปากไว้อากาศจะบ่ออก
อิหยัง โอ้นี่ละสิใช้แนวอื่นอยู่
เซฟมันบอกว่าเราต้องแซ่เลียดก้อนมันว่าเซฟ
แม่นครับแม่น
แค่พอสุดไป
พอนัดความถึงมื้อ
บ่
อ๋อหมู่บ้านมันทำกับฟอดหน้าเนาะ
อันนี้อย่างมันเนี่ย
พี่ครับพี่
ใส่น้ำกันเลยบ่
เนี่ยนี่ก็
แม่นครับ
อ๋อร้อยแซ่ไว้น้ำกันแซ่ไว้น้ำกันก็สิแซ่บ
หมักก่อน
มักก่อน
หมักก่อนครับ
ไปครับ
นี่จะใส่ตอนรับ
มื้อนี้เชฟหลายครับ มึง
เรื่องคนละ
นี่คนเราคนโม่ครับ
โอ้ยรอก็โมนะ
เขียบต่างดาวคนหนึงครับ
อันนี้น้องไม้ครับน้องไม้ซื้อยังครับ
พอด
ชื่อฟอร์ดครับ
พอดหาดี
ซื้อฟอร์ดครับผมนี่กับน้องไม้กันครับนี่ซื้อยังครับ
ซื้อนาดครับผม
น้องนาดครับผม
เท้าคนเท้าเท้าคนเท้าเท้า
ถึงมาเมื่อวานนี่ครับ
กำลังสิมืดครับตอนนี้
<laughs> อันนี้ไม่ต้องถามว่าเ
บ่ต้องสืบบ่ต้องสืบบ่
โอ้หักมันวะ
สียโตเก้า
ต้องสืบ แม่นน้ำบ่ได้อาบบอกตรง
ก็เห็นแต่มันไปเก่า
แม่นบ่อันนั้นเพลงเขา
ใส่เสียตัวนี้ว่าหมันเนี่ยมันได้นอน ได้นอนแต่นอนห้องตลอดเลยใส่เสียตัวนี้
ดีใจน้ำหมดครับใส่ตอน
รอบหน้า
ถึง
รับ
เด้อครับพี่
ล่องห้องอยู่รอบนะ
ที่แซ่บๆนี่แซ่บไปจักครึ่งชั่วโมงก่อน
นี่ครับ
หรือจนว่าเมาแห้งครับจึงกิน
ลูกพี่บอกต้องแซ่ไว้ก่อนครับ
เนี่ยก่อนเอาผสมลงให้เบิดพวกมีน้ำ
ครับ ดีกับแซ่ไว้น้ำกันได้บ่
เสีย
อ๋อ
ต้องหมักครับต้องหมัก
มักก่อน
แม่นครับมันเขาเอิ้นหมักล่ะ
มีใส่ตอนรับ
จัดอันนี้ไว้ฮะ
ใส่ตอนรับ
อ๋อใส่ตะไลอยู่แค่นึง
แม่น
เทศก่อนว่ามันอยู่ขมขักบ้อนว่ะ มาครับผม มื้อนี้เลี้ยงส่งอีกแล้วเลี้ยงส่งหลายเที่ยแล้ว
พยายามส่งอยู่ครับแม่ส่งบ่ค่อยได้ไกลปานใด
ส่ง
ส่งมันก็ไปอยู่ดอกไปแล้วเพิ่นก็มา
ไปบ่ฮอดเด้อ
โอ้นี่คิดฮอดครับผมก็เลยมาครับ
มาด้วยความคิดถึงอ่ะ
ซุปเปอร์ไซยาเด้
ตามตักไอ้จักบาทดูหน่อย
ครับผม
อันนั้นซุปเปอร์ไซยา
นี่
อันนี้ซุปเปอร์เบจิต้า
แบบลวกบ่
โอ้ซุปเปอร์เบจิต้า
จุครับจุ
ครับ
ปรับจอมันบูไปนะครับมือคืนเนี่ยปรับจอมันบูได้ไป
ฮะ ครับ
ยังเลย
แสบมือเอาครับจังไดก็แสบ
ต้องปรับให้ได้มือนึงแหละ
เอามาเติมอีกนะเติมอีกนะเอาเติมอีกไหม มันเบิดแล้วครับ อันนั้นมันขวดน้ำเปล่าเด้อทุกคนเด้อ
โอ้เท่า
จ้า
อย่างอีก
<laughs> พี่คิดถึงหนู พี่ก็เลยไม่ไปไหน <laughs>
มาด้วยครับ
ไปไหนมาไปไหนมามาจากไหนเนี่ย
เอา
กินข้าว
ค่าแรงอุ้ย
อ๋อ
มาด้วยครับยายครับ
เปอร์
ลองดูไหม
บอ
<laughs> ตับดิบๆมึงยังกินเลย
แซ่บเด้แซ่บเด้อ
กูกินตอนไหนวะ
<laughs> มึงเคยกินตับสุกด้วยเหรอลองกินอ่ะ
เอาสุกตัว
<laughs> เอาเดี๋ยว
กินบ่แบบนี้
<laughs> ทุกคนทำเป็นครับนี่วิศวกรสาวผมครับ
นี่คนหลายโอเค
มีก็หลาย
เบ้
<laughs>
เมียเห็นเด้อลูกพี่
อย่าให้ข้อมูลนะ
แล้วใครมารับ
กลับไม่มีใครมารับ
ก็บอกให้พี่หมองมารับ
รับทำไมพี่บอกเป็นฤทธิ์สีดวง
ยังไม่รู้
เป็นฤทธิ์สีดวง
นั่นจะมีเบิร์น มีเบิร์น มีเบิร์นอันพี่ใหญ่บ่
แล้วเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับผม
เบอร์พี่ใหญ่
ชิมก่อน
ซิมก่อนครับ นี่คือต้มมันบ่
แม่น
ไก่ไหมไก่ไหมไก่ก็ได้
นี่คือโครงไก่มาจังได้แห่นคันไก่เป็นตัวมันบ่ได้แห่นว่าเนื้อมันหลาย
เจ้าเคยตอนแต่
ว่าอยู่มื้อนั้นเอาเงินให้ไปก็ไปซื้อไก่ไก่โค้งไก่มา
แล้วเขาแบบ อับเล่นมาปุ๊บ
มันเป็นยังไงเหตุการณ์เดี๋ยวนี้ อธิบายให้ฟังแหน่ว่ะ
มันต้องซื้อหลายคนเลย
นั่นแต่ซิมหลายคน
เดี๋ยวเพื่อนหมอนี่อธิบายที่หลังครับรสชาติเนาะ
เอาโอเคโอเคโอเค
ไประเหยอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวจัดไปครับ
ต้องห่วงครับ
หมอต้ม
นี่ไหน
เชฟตาไม่ต้องห่วงเอาจัดไปดูเชฟนัด
แซ่บบ่ครับ
อืม
เป็นยังไงก่อนรสชาติ
เดี๋ยวมันกำลัง หอดเดี๋ยว ให้มันหอดปากก่อน
งั้นเอาไปก่อน
เบิ้งดักหมูตัวเสียบบ่เสียบ ดักยิ้มเหมือนไปว่าเสียบ
ใส่ลงหอมมันถิ่มเซเล่น
โอ้
สุดยอด
โอ้ย
แน่นอน
โอ้ย น้ำลายแตก
เจ้า
น้ำลายแตกนะ
เจ้าเจ้า
ใส่ใส่ลำเฮา
หลับตอนนี้มากครับ
ดับแซ่ย่นบ่
ทาข้าวซุกอยู่ครับ
ถ้าเข้าสุกก่อนแล้วค่อยนี่ครับนี่ครับลาบมัน เดี๋ยวค่อยมาปรุงครับกำลังแซ่เลือดครับผม ไม่ ใส่พริกป่นจังไหมบ่หึงไหนเชฟ
ใส่ครับเราจะพูมากครับ
เออ
ปรุงแล้วก่อน
ปรุงแล้วก่อนค่อยใส่ถ้วยในถ้วยก็ได้บ่
แม่นครับใส่ในถ้วยได้ ครับ
คักปั้นหยัง มาเบิ่งกันครับ
เกี๊ย
ฟอดครับ สดจากคำนี่ครับ
แต่ทำไงฟอด
นี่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 อันนี้
เดี๋ยวสิพิมพ์หาอยู่เดี๋ยวสิไปกด ไล่ให้อยู่
ครับผม <laughs> ขอบคุณหลาย
หลายๆคนนี่
ติดตามพ่อมาเนาะ
มันวะ
ไล่เราติดตาม
น้องฟอดครับ
จะได้ดีดขึ้นตัว เส้นมูขอไปความให้เปลี่ยน
จัดไปครับ <laughs> เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับผม
แจ๋วแจ๋ว
แก้ว นี่ของจริง
ห่วยเป็นไงไม่อยากออกจากหมู่บ่นี่
<laughs>
มึงกันน่ะ
นี่สุกแล้วนะครับ
เลือด
ในความ
นี่ครับ
มันหลายกว่านี้แซ่บกว่านี้ได้
เจ้าครับเจ้าเจ้าเจ้า
แจ๋วครับแจ๋ว
เอาเจ้าเข้าไปเลย
นี่ครับพี่โยบอกว่าลูกพี่ลูกพี่บอกว่าโอ้โหสุดยอดครับมื้อนี้ ทุกคนเด้อมื้อนี้ บ่อยากว่าหลายดอกครับ อยากให้มาลองน้ำกัน
อันนึงกินไม่ได้หลายนะครับ
<laughs>
กินอยู่ลงหัวหนู แต่ว่าแต่เรามันบ่ค่อยมีโอขนาด โอ้ยบ่ขาดด้วยแล้ว ไม่เก็บไม่ไว้
นี่ครับ
นี่สูตรแรก
ป่วยกับบ่ป่วย ป่วยบ่ได้
บ่ได้ยังมีเงินก็คือได้เท่านั้นมันบ่
แต่ว่าอยู่แถวนี้มันบ่ค่อยป่วยหรอกมันเป็นอย่างอื่นมากกว่าเนาะ
เขาเอิ้นป่วยจิตกัน
ต่ำเอาคำแน่ก่อนต่ำ คำแน่จะทำ
เนี่ยเล่นมา
นี่ครับ
จำจอเพียก่อนเนี่ย
นี่แก ยังแกแก้ยังก่อน
จอเพีย
แก้วเพีย
ครับ
เดี๋ยวเสียแผลใกล้สุดๆ
นะ
อันนี้มันแซ่บหลายมันเลย
เออ
เสียแผลใกล้
แสดงว่าท่านนี่เคยกินบ่
อืม
เฮ้ยนี่มันคัก
เสียใกล้เลย
ครับ โน่ คักมันหยัง
กลมกล่อมหุ้ยตาย
พักปัญญานี่คือ ความหมาย
เอาแม่กินข้าวนะ
ไม่มองติ
บ่มีหม่องติ คักปันหยัง
พักปัญญานี่
มา
ติ
เอาแม่
โอ้ปลา
ผู้บ่เสื้อแดง
อะไรเป็นปันความผู้สาวได้หนึ่งที
แช่ตีด่าก็เด้อ
ตีมึงอื่นซะ ตัวเลือดครับตัวเลือด
มาหากินข้าวนี่มาพ่อ
ไม่ได้ครับสั่งนัด บ่รู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บครับผม
โอ้ อันนี้บ่งบอกกับฮู้นะครับว่าแซ่บบ่แซ่บ
มันบอกเราหูครับ
นี่ก็สมุนไพร
ง่าย จัดไปครับ
สุดยอดขนาด อ๋อกินข้าวนะ การตกของเพื่อนนะจ๊ะ
เพิ่มแป๊บเดียวครับ ครับเพิ่มแป๊บเดียว
ครับ
เดือดครับ
นี่ละลายนะครับละลายไง
นี่ครับ
มัน
สร้างต่ำ
อากาศบ่เห็นบ่
น้องชายของผม
บ่ได้เห็นบ่อากาศ
เรียบร้อยเลยเห็นบ่
โอ้คักมาต่ำ
หากินได้ยากครับตั้งแต่ไกลบ้านมากเนี่ย
เดี๋ยว
นานๆทีนานๆที
โอ้อิ่มเลยเห็นคำนี้
อิ่ม
มาอย่าเฝ้าอิ่ม
เรียบร้อยครับนั่น
อิ่มครับอิ่ม
เอาอิ่มอิ่ม
นี่ครับเมาเนี่ยครับ
โอ้เนี่ย
สุดยอดสุดยอด มาบอกกับฮูว่าแซ่บบ่แซ่บเลยได้ถ้วยกับจาน
แม่พี่
กินครับกินกินกิน
อันนี้ยาก้อนอาหารครับ ยาก้อนอาหาร
ระวังซุปเปอร์ทยาโฟเด้อ ตามคันนั้นโมกุนได้ยังไงเบจิต้า
อันนี้ของป่าเราเนี่ยสายแข็งตลอดครับ
ข้างนั้นนี่ยังอีก
เมดครับเมด ไม่ต้องมงบอกว่าอร่อยหรือเปล่า ทุกคน
กินคำใหญ่บ่ได้นะครับลูกอีสานต้องกินคำน้อยๆครับ
ครับ
บ่ละครับบ่ได้บ่รอดนะ จำเสียงบ่ได้
จันตาครับผมจันตา ฝากถึงช่างบอยนะครับ ถ้าช่างบอยดูคลิปนี้อยู่นะ <laughs> กลับมาได้ก็กลับเด้อครับช่างบอยเด้อ
ต่อกับดวนเลย
ฝากกันด้วยเลย โอเค